หมอเจดเปิด 5 อาหาร แม้ไม่มีรสเค็ม แต่กินแล้วเสี่ยงทำร้ายไต หลายอย่างกินกันเป็นประจำ แล้วเพราะอะไรถึงส่งผลกระทบต่อไต Khaosod RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะ หลายคนคิดว่าอาหารที่ทำร้ายไตจะต้องเป็นของที่มีรสเค็ม หรือพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แต่ความจริงแล้วยังมีอีกหลายอย่างที่คนเรากินกันเป็นประจำ ทำให้ไตเสื่อมโดยไม่รู้ตัว โดยนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ชื่อหมอเจตระบุว่า ระวังโดนฟอกไต 5 อาหารไม่เค็มแต่ทำร้ายไตมีอะไรบ้าง 1. ขนมปัง ใครชอบกินต้องระวัง เพราะผงฟูที่ใช้ทำขนมปัง มันคือเกลือชนิดหนึ่ง แล้วทำไมขนมปังถึงทำร้ายไต คือผงฟูเนี่ยมันมีโซเดียมแฝง ทำให้ไตต้องขับเกลือออกมากขึ้น บางชนิดมีฟอสฟอรัสสูง ทำให้เกิดหินปูนสะสมในไตและหลอดเลือด ถ้าไตเสื่อมแล้วขับฟอสฟอรัสออกได้ไม่ดี ทำให้ไตวายเร็วขึ้นเรื่อยๆ ถ้าอยากลดความเสี่ยงให้เลือกขนมปังโฮลวีตหรือขนมปังยีสต์ธรรมชาติจะดีกว่าค่ะ 2. ชาไข่มุก หรือเครื่องดื่มหวานจัดที่หลายคนกินกันแล้วน้ำตาลสูง มันทำร้ายไตยังไง คือกินหวานมากๆทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง สะสมไปเรื่อยๆ เสี่ยงเบาหวาน ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ไตเสื่อม น้ำตาลสูงทำให้เส้นเลือดไปเลี้ยงไตเสื่อมลง และไตค่อยๆ พังไปเรื่อยๆ ถ้าอยากกินจะแนะนำให้เลือกหวานน้อย หรือไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ 3. ข้าวขาวก๋วยเตี๋ยวและอาหารแป้งสูงที่เรากินกันเป็นเรื่องปกติ แต่รู้ไหมว่าแป้งขัดสีทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้น คือต้องอธิบายแบบนี้นะคะว่าข้าวขาวเส้นก๋วยเตี๋ยวทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งเร็ว น้ำตาลสูงเรื้อรัง กระตุ้นให้เกิดเบาหวาน และทำให้ไตเสื่อมเช่นกัน แล้วคำถามต่อมาคือเราต้องทำยังไง ก็คือควรเปลี่ยนเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน พวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้ค่ะ 4. น้ำจิ้มอย่างพวกซีอิ๊ว น้ำปลา ซอส น้ำจิ้มหมูกระทะ น้ำราดข้าวมันไก่ นี่ก็ทำให้ไตพังเงียบๆ แล้วซอสปรุงรสที่มีโซเดียมสูงมาก ไตต้องทำงานหนักเพื่อขับเกลือออกจากร่างกาย ซอสบางชนิดแฝงน้ำตาลเยอะ ทำให้เสี่ยงเป็นเบาหวานและไตเสื่อม มีสารกันเสียผงชูรส และฟอสฟอรัสแฝง ทำให้ไตต้องกรองออก แนะนำว่าให้เลือกเป็นสูตรโซเดียมต่ำ หรือทำน้ำจิ้มกินเอง จะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้ค่ะ 5. ผลไม้บางชนิดมีน้ำตาลสูงมาก แล้วทำร้ายไตได้ยังไง คือน้ำตาลฟรุกโตสในผลไม้ถูกดูดซึมง่าย ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น น้ำผลไม้ไม่มีไฟเบอร์ ทำให้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเร็ว คนที่เป็นไตเสื่อมต้องระวังโพแทสเซียมในผลไม้ หากขับออกไม่หมดอาจเสี่ยงหัวใจเต้นผิดจังหวะ ดังนั้นผลไม้ที่กินได้ในปริมาณที่เหมาะสม และเลือกกินให้ดี เช่น ฝรั่งแอปเปิลเขียว เบอร์รี่ ส้มโอ เลือกกินผลไม้สดดีกว่าปั่นเป็นน้ำค่ะ หมอเจดยังย้ำว่าไตพังไม่ได้เกิดจากของเค็มเพียงอย่างเดียว อาหารหวานจัด แป้งขัดสีและซอสต่างๆ ก็เป็นตัวเร่งให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น ดูแลไตตั้งแต่วันนี้ก่อนที่จะต้องฟอกไตไปตลอด Khaosod RECAP สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ